ไพศาลพืชมงคลโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าสัญญาณอันตรายของเหล่าเผด็จการทรราชประชาชนไทยทั่วประเทศบริจาคเงินให้กับพรรคก้าวไกลสูงสุดเป็นประวัติการอันดับหนึ่งเกือบ สามสิบเจ็ด ล้านบาททำให้พรรคก้าวไกลได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนจากกองทุนพรรคการเมืองสูงสุดถึง ห้าสิบสอง ล้านบาทเศษในขณะที่พรรคภูมิใจไทยได้เพียง สองล้านสี่แสนบาทเท่านั้นถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบพรรคเพราะไสยศาสตร์ทางการเมืองหรือกฎหมายประเทศไทยก็จะเข้าสู่สภาพขาดธรรมอำไพความบรรลัยย่อมมาถึงอย่างแน่นอน โดยก่อนหน้านี้คุณไพศาลได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นของไสยศาสตร์ทางกฎหมายว่าผลคำตัดสินคดีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ควรเป็นบทเรียนให้กับพวกนักไสยศาสตร์ทางกฎหมายเลิกสร้างกรรมทำเข็นกับบ้านเมืองและทำลายความยุติธรรมได้แล้วความคิดใดๆคิดจะยุบพรรคก้าวไกลเป็นความคิดที่โง่เขลาอย่างยิ่งให้ดูตัวอย่างการยุบพรรคไทยรักไทยและพลังประชาชนว่าผลที่สุดแล้วเป็นอย่างไรทำให้พรรคเพื่อไทยเติบโตและยิ่งใหญ่ท้ายจนต้องเชิญมาเป็นรัฐบาลในที่สุดการยุบพรรคชาติไทยพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไม่มีความหมายเหมือนกันพรรคเหล่านั้นมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในวันนี้ดังนั้นควรจะสรุปความคิดได้แล้วว่าการยุบพรรคนั้นไม่มีผลต่อการหยุดความเติบโตทางการเมืองของพรรคการเมืองได้เลยและยังเป็นการทำลายความยุติธรรมในบ้านเมืองพรรคก้าวไกลก็กำลังจะต่อสู้กันภายในพรรคระหว่างความคิดเอียงซ้ายจัดกับความคิดถือเอาความจริงเหมือนกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนในระยะเริ่มแรกที่แกนนำพรรคมีสองพวกคือพวกที่เป็นตัวแทนความคิดฝรั่งเศสกับพวกที่เป็นตัวแทนความคิดนักประชาธิปไตยในประเทศโดยเหมาเจ๋อตุงในที่สุด ผลการต่อสู้ปรากฏว่าสายเหมาเจ๋อตุงได้รับชัยชนะมีการสถาปนาเหมาเจ๋อตุงเป็นผู้นำพรรคในการประชุมจุนยี่และประสบชัยชนะจนกระทั่งสถาปนาประเทศจีนขึ้นใหม่ได้แต่หวังว่าตัวแทนความคิดประชาธิปไตยในพรรคจะได้รับชัยชนะและเป็นแกนนำของพรรคทำให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคมวลชนที่มีความเป็นประชาธิปไตยและเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศต่อไป